คลิป เอ ไอ สร้างรูปตัวเองที่พูดได้ตามสคริปต์นะคะ ที่ครูคีโอเพิ่งลงไปเมื่อ ห้า วันที่แล้วคลิปนี้นะ คลิปนี้ถูกแชร์ไปเยอะมากแล้วก็ยอดวิวน่าจะพุ่งขึ้นไปหลักแสนหลักล้านในเร็ววันนี้นะคะ มีคนถามมาว่าสามารถสร้าง เอ ไอ รูปตัวเองพูดตามสคริปต์ได้ผ่านมือถือหรือเปล่า โอจะมาตอบให้นะคะว่าณตอนนี้นะ การทำ เอ ไอ รูปตัวเองพูดได้ตามสคริปต์เนี่ย ถ้าคนที่ถามว่าสามารถสร้างได้โดยใช้มือถือหรือเปล่า ขอตอบว่ายังไม่ได้นะตอนนี้นะคะ เพราะว่ารองรับได้ในเฉพาะเว็บเบราว์เซอร์เท่านั้นหรือว่าในโน้ตบุ๊ก แต่ถ้าในอนาคตมีการปรับเปลี่ยนยังไงครูคีโอจะมาแชร์ให้คุณได้รู้เป็นคนแรกเลยนะคะ แต่เอาจริงๆนะวิธีการนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะคะ เพียงแค่คุณมีคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเท่านั้นคุณก็สามารถทำตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะ ถ้าใครยังไม่เคยลองนะ ไปลองเลยนะง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด love กดแชร์ครูคีโอนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย.